สวัสดีค่ะหมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอ๋รีวิวนิทานเรื่อง ช้างจ้อย ค่ะ ก็อันนี้นะค่ะ ตัวมันเล็กนะ มันก็เป็นลูกช้างไงล่ะคะค่ะของสำนักพิมพ์ Happy Kids นะคะ เรื่องและภาพโดยจอห์นนี่แลมเบิร์ตนะคะ ผู้แปลก็คือน้านกฮูกนะคะ ค่ะ ช้างจ้อยเนี่ยเขาก็เป็นช้างตัวเล็กๆนะ ดูสิ ตัวเล็กมากเลยนะช้างแอฟริกาแหละ ค่ะ แล้วก็เขาก็ไปเจอ เอ่อ แม่เขาให้เดินเข้าแถวนะ แต่ว่าเขาก็ไปเจอไอ้เจ้าเนี่ยนะ วัวป่า wildebeest เขาก็อยากเป็นบ้างค่ะ แล้วก็ <laughs> โทษทีหนังสือมันติดกันนะ ค่ะ แล้วก็แม่ก็บอกเฮ้ยอย่าแตกแถวสินะ แล้วก็ไปเจออะไรกันเจอยีราฟเขาก็อยากเป็นยีราฟนะ เออ แม่ก็บอกอย่าแตกแถว ไปเจอไอ้เจ้า เสือชีต้าใช่ไหม เออ เสือชีต้าเขาก็อยากเป็นเสือชีต้าอีกอะนะ แม่ก็บอกอย่าแตกแถว นะ แล้วก็สุดท้ายนะเขาก็ไปเจอจระเข้เนาะเขาก็อยากเป็นจระเข้ปรากฏจระเข้จะง่ำเอาเนี่ยนะ แม่ก็บอกเนี่ยนะ อย่าเดินแตกแถวได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมล่ะ ก็แค่เขาเนี่ยอยากจะมีขนแบบนกนะ อยากจะมีอยากจะเหมือนตัวอื่นๆน่ะ แม่ก็บอกว่าเนี่ยนะ เนี่ยเราอยู่ด้วยกันที่นี่แล้วนะ ลูกไม่จำเป็นต้องมีขนลายจุดหรือเขาแหลมเปียบหรอกจ้า ก็ลูกนะมีหูใหญ่โบกไปมาได้ มีงวงยาวพ่นน้ำได้และลูกก็เป็นช้างน้อยสุดพิเศษแบบที่ลูกเป็นอยู่แล้วนี่จ๊ะ นะ หมอชอบคำนี้นะ ลูกก็เป็นช้างน้อยสุดพิเศษแบบที่ลูกเป็นอยู่แล้วนี่จ๊ะ ก็คือ เราน่ะดีอยู่แล้วนะค่ะ ผู้เขียนเรื่องและภาพนะอ่านนิดหนึ่งนะคะ จอห์นนี่แลมเบิร์ต จอห์นนี่เติบโตที่เซอรีในบ้านที่เคยเป็นยุ้งฉางมาก่อน ความฝันของเขาคือการได้เป็นศิลปิน โดยได้รับการส่งเสริมจากครูที่โรงเรียนศิลปะและการออกแบบ เขาทำงานศิลปะหลากหลายแขนง วาดภาพประกอบหนังสือมาแล้วกว่า สามร้อย เล่ม จอห์นนี่เป็นทั้งนักออกแบบวิศวกรกระดาษ และผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง แรงบันดาลใจของเขามักมาจากสิ่งรอบตัวคติประจำใจของเขาคือ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เปิดรับทุกสิ่ง เรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง แบ่งปันความรู้ และอย่ามัวพูดว่าทำไม่ได้ แต่ลงมือทำเลยดีกว่า ก็ เขียนหลายเล่มนะ หมอโอก็มีหนังสือของเขาหลายเล่มเหมือนกัน ค่ะ ก็น่ารักดีนะ เออ นะ มีงวงยาว มีหูโบกพัดได้ เขาก็เป็นช้างน้อยสุดที่รักอยู่แล้ว เหมือนเด็กๆเหมือนกันนะ เด็กๆอาจจะอยากเป็นนู่นเป็นนี่ แต่ว่า เอิ่ม ลูกก็มีส่วนที่ ดีของลูกอยู่แล้วนะนะ ค่ะ น่ารักดี อืม ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ก็โอเค ค่ะ ถ้าใครอยากมาหาหมอโอนะคะ ก็มาได้นะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ เอ่อ ถ้าชอบอยากจะฟังเรื่องราวรีวิวนิทานแบบนี้ก็กดติดตามช่องด้วยนะคะ มีรีวิวหนังสือด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ